ทางหน้าจอช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะฮะก็มีเหตุการณ์เขาบอกว่ามีฝรั่งคนหนึ่งนะอายุ เจ็ดสิบ ละมาอยู่เมืองไทยได้ ยี่สิบ ปี ก็เรียกว่าเนี่ยคุ้นเคยประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีครอบครัวเนี่ยอยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยฝรั่งคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยเห็นหลานเนี่ยเด็กนะ ปั่นจักรยานแล้วก็มีรถเก๋งมาชนก็เลยไปดูเหตุการณ์
อืม
แล้วด้วยความว่าตกใจเนี่ยก็เลยอุทานคำคำหนึ่งออกมานะที่แปลว่านั่นแหละนะครับ อุทานว่าฟักทองอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ <laughs> มีคนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยได้ยิน
เออ
แล้วก็นึกว่าเนี่ยฝรั่งคนนี้ด่าเขาก็เลยไปต่อยฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
ต่อยจนดั้งหักเลยครับนี่ฝรั่งเขามาร้องเพจสายไหมต้องรอดนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับฝรั่งเนี่ยชื่อแดนนี่นะโดนต่อยไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ค่ะ
Cool down แดนนี่ cool down แดนนี่แดนนี่แดนนี่ แดนนี่ไอ้อย่านะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ช่วยด้วย นี่ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เตะเขาแล้ว
รถมันจอดแล้วมันมาด่าผมอ่ะด่า
เตะเขาแล้ว พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ไม่ใช่ ดูนี่จมูกเขาแตกเลย ไม่ใช่ พี่ทำเขาอย่างนี้ไม่ได้
มันด่ากูไหม
ไม่ใช่
มันด่ากูไหม
นี่นะครับนี่คือคลิปเหตุการณ์ที่นายแดนนี่นะอายุ เจ็ดสิบ เป็นชาวเบลเยียมนะครับโดนผู้ชายไทยคนหนึ่งเนี่ยต่อยสาวหมัดนะฮะรัวหมัดเข้าไปแล้วก็มีทางภรรยาเนี่ยก็ตะโกนห้ามอยู่นะครับ คือเหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดชลบุรีนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายได้เดินทางมาร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอดนะฮะแถวย่านสายไหมกรุงเทพโดยมาร้องกับทางเพจสายไหมบอกว่าเนี่ยถูกชายคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บเนี่ยจมูกหัก เนื่องจากว่าเนี่ยสาเหตุเพราะว่าแดนนี่เนี่ยเข้าไปดูเหตุการณ์รถเก๋งเนี่ยชนรถจักรยานของเด็กภายในหมู่บ้านแล้วก็เข้าใจผิดว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยชนเด็กก่อนจะลุกลามบานปลายถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายมีการข่มขู่ฝรั่งคนนี้ไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านด้วยนะครับภรรยาของคนเจ็บเนี่ยนางปานิสราบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมตอนนั้นหลานสาววัยเจ็ดขวบปั่นจักรยานเล่นอยู่ในหมู่บ้านนะครับแถวหน้าบ้านนี่แหละจากนั้นเนี่ยหมามันไล่ฮะเออก็เลยทิ้งจักรยานเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีหมานะครับแล้วปรากฏว่าเนี่ยมีรถคันหนึ่งเนี่ยมาชนจักรยาน ทีนี้หลานสาวก็พยายามจะขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านที่ผ่านไปมาให้ช่วยเอาจักรยานเนี่ยออกจากกลางถนนหน่อยเพราะไม่กล้าไปย้ายรถออกเองเพราะหมามันยังวนเวียนอยู่แถวนั้นแต่ไม่มีใครช่วยนะครับทีนี้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับคู่กรณีเนี่ยผู้ชายคนที่ต่อยฝรั่งเนี่ยขับรถออกมาจากหมู่บ้านซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะทางเลี้ยวหักศอกพอเลี้ยวมาถึงบริเวณหน้าบ้านเธอตอนนั้นก็จักรยานหลานก็จอดทิ้งไว้อยู่นะ ทีนี้ เเหมือนกับว่าเนี่ยฝรั่งเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมาชนจักรยานหลานก็เลยมีการเขาเรียกว่า ด่าเป็นภาษาฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ ฝ่ายชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่พอใจครับหาว่าฝรั่งเนี่ยด่าเขาก็เลยลงมือเนี่ยทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นเนี่ยมีเรื่องกันนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังทางภรรยาคนเจ็บหน่อยนะ
พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ไม่ใช่
ถ้าเราไม่มีวิดีโอเราก็จะไม่มีหลักฐานอะไรเลย เพราะว่าแถวนั้นไม่มีใครเลยค่ะ ก็คือเขาทำร้ายแบบ ไม่บรรยังเลยใส่แฟนหนูแบบ เขาก็ไม่มี ใจเมตตาเลยอะเอาแต่ความโกรธใส่ เจ็บใจด้วยค่ะ เขาน่าจะ ใช้สมองคิดนิดนึงว่า เหตุการณ์มันไม่น่าที่ต้องทำร้ายกันถึงขนาดบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ เขาได้ยินนะคะ ว่าเด็กอธิบายให้ฟังแล้ว เขาก็ไม่ฟัง เขาก็เกลี้ยวกล่อม โวยวาย เขาฟังไม่ไม่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ แล้วไปคิดเอาเองว่าฝรั่งด่า แล้วเขาก็เลยใส่ฝรั่งเลย แต่ทีนี้คือ
นะครับนี่คนนี้เป็นเมียของแดนนี่นะก็เล่าให้ฟังเป็นเป็นคนไทยก็เล่าให้ฟังขณะที่คุณแดนนี่เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่เมืองไทยมาตั้งยี่สิบปีแล้วผมอยู่ถูกต้องตามกฎหมายทำงานเนี่ยก็เสียภาษีทุกอย่างไม่คิดว่าผมจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้วันเกิดเหตุเนี่ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยมาคุ้มคลั่งโวยวายใส่เด็กดูอาการเหมือนคนไม่ปกตินะเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นที่บ้านผมเนี่ยที่เบลเยียมนะไอ้คนที่ต่อยผมเนี่ยติดคุกไปแล้วเออนี่นะครับทางฝั่งของคุณปณิสราเนี่ยก็พาสามีไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปหาตำรวจพนักงานสอบสวน วันนั้นเลยฮะวันที่สิบหกตุลาเลยค่ำวันนั้นเลยนะครับหลังจากนั้นปรากฏมันก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันเกิดขึ้น ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยยืนยันบอกว่าเนี่ยฝ่ายเธอจะต้องจ่ายค่าซ่อมรถส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลเธอต้องจ่ายเงินไปแล้วกว่า สี่หมื่น บาทซึ่งฝ่ายเธอเองก็ได้เรียกค่าเสียหายกับคู่กรณีเป็นเงิน สามแสน บาทแต่อีกฝ่ายก็ปฏิเสธโดยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากได้เนี่ยเอาไปฟ้องเราละกันเงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับนี่ก็เลยมาร้องทางเพจสายไหมต้องรอดทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ย ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็บอกเดี๋ยวประสานตำรวจในพื้นที่เรื่องของคดี แล้วก็ให้ตำรวจเอาตัวมาสอบปากคำหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม
ครับ
นี่เขาบอกว่าเนี่ย เป็นการเขาเรียกต่อยฝรั่งสูงอายุด้วยนะเจ็ดสิบนะอีกฝ่ายหนึ่งก็อายุน้อยกว่า
อืม ครับ
เนี่ยมีคนคนดูเขา อะไรคอมเมนต์มาบอกว่าอะไรต่อยต่อยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นไม่ใช่นะ
อุ๊ย ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่อันนี้ทะเลาะกัน
แล้ว โอ้ ก็เขายังบอกเลยนี่
อ่า
ถ้าเกิดเป็นบ้านไอที่เบลเยียมนี่ติดคุกนะแบบนี้แต่ลักษณะก็คือเหมือนกับ
ครับ อ่า ครับ
ฝรั่ง เจ็ดสิบ เนี่ยออกมาแล้วเห็นสภาพจักรยานบูบี้อะคิดว่าเด็กโดนชนพร้อมจักรยานอะเนาะก็เลยอุทานออกมา
ใช่ใช่ อ่า อุทานคำหยาบออกมา
อา
แล้วคู่กรณีนึกว่าแบบโอ๊ยฝรั่งด่า
อา
ก็เลยใส่กันเลยนะฮะ
ค่ะ